สวัสดีครับ วันนี้ผมอมรร่ำรวย จะพาทุกท่านมา รู้จักกับคาถามหาจักรพรรดินะครับ ซึ่งพระคาถานี้เป็นพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็ถือว่าเป็นพระคาถาที่มีพลังครอบจักรวาล อาจจะเสริมให้ชะตาชีวิตดีขึ้น อาจจะทำให้ปฏิบัติเร็วยิ่งขึ้น รวมทั้งเป็นการเพิ่มบุญให้กับตัวเราเอง ทั้งยังเป็นการที่จะปรับภพภูมิให้แก่ดวงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว รวมถึงเจ้ากรรมนายเวร ทั้งในอดีตชาติ และในปัจจุบันชาตินะครับ พระคาถานี้ถือเป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ แห่งวัดสแกจังหวัดอยุธยา ผู้ที่จะสวดก็ควรที่จะน้อมนำจิตรำลึกถึง พระพุทธรูป ปางพระจักรพรรดิหรือพระพุทธรูปทรงเครื่องนะครับ รวมถึงว่าในแต่ละท่านก็จะมีการสวดที่แตกต่างกันตามวันเกิดของแต่ละท่านนะครับนะฮะ โดยวันอาทิตย์ ก็จะสวด 6 จบนะครับ วันจันทร์ 15 จบ วันอังคาร 8 จบ วันพุธ 17 จบ วันพฤหัส 19 จบ วันศุกร์ 21 จบ วันเสาร์ 10 จบ ตามกำลังวันที่ท่านได้เกิดนะฮะ โดยที่ต้องท่องนะโม 3 จบ ขึ้นก่อนทุกครั้ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวลังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส หลังจากสวดเสร็จตามกำลังวันนะครับ ที่ผมได้กล่าวไปแล้ว ทุกท่านก็ระลึก ถึง สิ่งดีๆ ที่ เราได้ทำมาที่เป็นบุญที่เป็นกุศล แล้วก็แผ่เมตตา ให้กับ ดวงจิตวิญญาณ ที่เราปรารถนา ที่จะส่งบุญกุศล แผ่ไปให้ถึงพวกเขาเหล่านั้น เพื่อเป็นการปรับภพภูมิ แล้วก็ได้รับส่วนบุญกุศล ให้มี สิ่งที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป และนี่ ก็คือ คาถามหาจักรพรรดิ